สวัสดีค่ะเพื่อนๆ p.bkk เรามาเจอกันอีกแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ p.bkk ทุกคนนะคะ วันนี้แนทนะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวคาเฟ่ค่ะ แต่เป็นคาเฟ่สไตล์ป่านะคะ แล้วอยู่ใจกลางกรุงเทพเลยค่ะ ร้านนี้นะคะมีชื่อว่า The Woodland ค่ะ เป็นคาเฟ่เล็กๆนะคะ ซ่อนตัวอยู่ในซอยสุขุมวิท 52 ค่ะ หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าซอยโลตัสอ่อนนุชนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราตามแนทเข้าไปดูข้างในเลยค่ะ ข้างบนนะคะเป็นบันไดวน แต่แนทไม่รู้ว่าข้างบนมีอะไร เดี๋ยวเราตามแนทขึ้นไปดูข้างบนกันค่ะ อ๋อ แบบ มายืนจิบชา แล้วก็ชมวิวด้านบนได้นะคะ จะเป็นรถไฟฟ้านะคะ ถ้าจำไม่ผิดตรงนี้จะติดกับสถานีรถไฟฟ้าน่าจะเป็น BTS อ่อนนุชมาง่ายมากๆ เพราะว่าเดินเข้าซอยมา เน็ตว่าประมาณ100 เมตร ไม่ถึงด้วยอ่ะ ก็ถึงร้านแล้วอ่ะ สะดวกสบายมาก มายืนแบบ take view จิบชาเก๋ๆด้านบนนะคะ แล้วก็มองลงไปทางร้านด้านล่างจะสวยมากเลย เครื่องดื่มที่แนทสั่งมาวันนี้นะคะ จะเป็นตัว signature ของเขานะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Skyfall นะคะ เขาบอกว่ากาแฟที่เนี่ยค่ะ มีไร่กาแฟเองที่เชียงดาวเลย แล้วก็เขามีร้านกาแฟที่เคยเปิดมาแล้วหลายร้านทำให้เขารู้ว่าเนี่ยจริงๆแล้วคนที่ทานกาแฟเนี่ยต้องการอะไรบ้าง ก็เลยแบบว่ารสชาติน่าจะดีนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทานกันนะคะสำหรับสายกาแฟค่ะ แต่ว่าถ้าสมมติใครที่ไม่ชอบทานกาแฟนะคะ แนะนำเป็นชาค่ะ ชาที่นี่จะเป็นชาไม่ใส่นมนะคะ เป็นชาใส อย่างตัวนี้ที่แนทสั่งมานะคะ จะเป็นตัวของเบอร์รี่จำได้ว่าน่าจะชื่อเบอร์รี่โรสประมาณนี้ค่ะ
เขามี photo booth ด้วยแต่ว่าเขาปิดแล้ว เฮ้ยสวยดี
และที่นี่นะคะก็ยังเป็นคาเฟ่ pet friendly สำหรับเพื่อนๆที่มีสัตว์เลี้ยงนะคะ อยากจะพาสัตว์เลี้ยงมาเที่ยวกับเราด้วยนะคะ ที่นี่เขาก็ยินดีต้อนรับเลยค่ะ ใครที่กำลังมองหาคาเฟ่นะคะ สไตล์แบบว่าธรรมชาติมาถ่ายรูปเล่นนะคะ แต่ขี้เกียจขับรถไปไกลนะคะ แนทว่าที่นี่นะคะก็เป็นหนึ่งในที่ที่กำลังตอบโจทย์พวกเราในปัจจุบันนี้มากๆเลยค่ะ ครั้งหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา พีท.BKK ด้วยค่ะ